ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม กับ แปด ฟัน สาม เจาะ สามสอง สามหก สามแปด แปดหนึ่ง แปดสอง และ แปดหก ตัวเน้น สามหนึ่ง ชุด สาม ตัว สามสามหนึ่ง และ เจ็ดแปดแปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ